ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกล่องเสื้อกันนะ พี่โอสั่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่21 กรกฎานะ อันนี้เป็นกล่องอเมริกา แต่ว่ารอบนี้มา แบบนิดเดียวนะ เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันเลย ขออนุญาตไม่ถนัด อ้าวโดนขากล่องเลย ดึงมาสูงๆก่อน โอ้ เดี๋ยวนะ โดนขากล้องโทษที <coughs> ไม่รู้อะจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมาบ้าง อันนี้นะ อันนี้อะไรวะนึกไม่ออก อ๋อ เป็นเสื้อ คิส ขยับไปนิดนึงเดี๋ยวโดน คิส อันนี้ เป็นป้าย All Sport อันนี้นะ เนาะ All Sport Made in USA อันนี้ไซส์ XL เดี๋ยวค่อยวัดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ได้มา deadstock เลย เป็น Farewell Tour ด้านหลัง ไซโยนาระ Japan นี่นะ อ๋อ น่าจะเป็นทัวร์ที่ญี่ปุ่น ปีก่อน ตอกปีมันอยู่ด้านล่างสงสัยต้องใช้แว่นขยายดูอีกทีนึง นี่นะ คิด Japan XL ได้อยู่ ป้าย All Sport ต่อไป มุมกล้องมันแคบๆช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างอะค่ะเลยไม่ค่อยได้ไลฟ์ อ๋อ เฮ้ย อันนี้เหมือน <coughs> เคยเห็นงานปัจจุบันเลยนะเนี่ย แต่อันนี้เป็นป้าย Anvil XL Arrow เฮ้ย ตัวนี้พี่โอ๋เหมือนเคยเห็นเลยว่ะ ตัวนี้ยังไม่น่าจะเก่ามากอะไอ้ลายเนี้ย Aerosmith อันนี้ ตัวนี้เหมือนเคยเห็นนะ อันนี้งานยังไม่น่าจะเก่ามากแต่เป็นป้าย Anvil น้ำเงิน XL ปีอะไรวะเนี่ย ปี 2006นี่ 2 ตัว รอบนี้เอามาไม่เยอะ <coughs> รอบหน้าน่าจะเป็นของลิควิดบูแหละ อ๋อ อันนี้ลูกค้าสั่ง อันนี้ลูกค้าให้ซื้อจากช็อปแอโร่ เดี๋ยวแกะได้ตัวหนึ่งเพราะว่าสั่งมา2ตัว เขาให้สั่งมาตัวนึงอ่ะ นี่ได้แล้ว ที่เป็น หุ่นใส่กระโปรงอ่ะ ขอแกะเลย อันนี้มาจากช็อปแอโร่เลยนะ ดูก่อน เป็น Official ของแอโร่ ตัวนี้ เฮ้ยแต่เสื้อมันมีข้างเดิมดิ มันเป็นผ้า soft ผ้านิ่มมากเลยนะเนี่ย 100% cotton 2019 วันนี้นะ เป็นลายหน้าเดียวค่ะ เสื้อมีข้าง พี่โอสั่งมา2ตัว สั่งมาใส่เองไง แต่เสื้อมันมีข้าง เฮ้ยผ้ามันบางมากเลยอะ ดูดิ ดูดิผ้ามันบางมากเลยอะดูดิ ผ้านิ่มแล้วผ้าบางอะ ราคาแพงอยู่นะ ตอนนี้1,000 กว่าบาท แอโร่ ที่เป็นหุ่นใส่กระโปรงอะ อันเนี้ยซื้อจากช็อปแอโร่เลยน้องไปดูนะ ถ้าใครอยากได้ แต่ผ้ามันนิ่มนะ แต่มีข้างเดิมนะ ฉันสั่งมา2ตัว <coughs> ไอแอโร่มาจากช็อปอเมริกาค่ะ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ยังไม่หมดเหรอเนี่ย อ๋อ อันนี้ป้าย 3A เฟดนะเนี่ย แต่สภาพมันดูแบบว่า เฟดนะ ตัวนี้นะ โหยมีรูบานเลยอะ เฮ้ย มีรูเยอะ สงสัยได้ใส่เองแน่ นี่เนี่ยนะ ปี 2000 แมทซัมเมอร์ ป้าย 3A ไซส์ M ด้านหลังดิ มีรูเยอะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวปล่อยถูกๆ อันนี้ก็อีก นี่รู พรุนเลยวะ ข้างล่างอีก อันนี้น่าจะใส่เองแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ อกน่าจะได้อยู่แล้วอันนี้ แมทซัมเมอร์ นี่ ต่อไป กี่ตัวแล้ววะเนี่ย มีนิดเดียว นี่อะไรวะ อ๋อ คิส แต่เป็นลายหน้าเดียวอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ป้ายกิลเด้น ขอแปะไว้ก่อน อันนี้เป็นลายหน้าเดียว นี่ ปี 2014 ปี 2014 ตรงนี้ ลายหน้าเดียวนะ โอ้สั่งไซส์อะไรมาวะไซส์ L ป้ายกิลเด้นนี่นะ กับ อ๋อกับ XL สั่งมาอย่างละตัว นี่ อันนี้ก็ได้อยู่นะสวยดี อันนี้ เห็นปะ มี XL กับ L 1 2 3 4 5 6 7โอ้ยรอบนี้ซื้อมาน้อยเดียวเอามาแค่7ตัวค่ะ ส่วนเดี๋ยวเธอรอรอบหน้าแล้วกันน่าจะหลายตัวอยู่โอเคแค่นี้ละค่ะขอบคุณค่ะอาจจะลงขายหน้าเพจ